เว็บไซต์ AutoThailand ขอไปท่านเข้าสู่การเปิดตัว Honda CR-V ใหม่ Honda CR-V ใหม่โฉม 2017 ได้รับการออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยว สวยงามทันสมัยมากยิ่งขึ้น ภายนอกมาพร้อมความโดดเด่น ด้วยไฟหน้าแบบ Full LED ไฟท้ายแบบ LED ได้รับการออกแบบใหม่ รูปทรงสวยงามลงตัว ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ที่ได้รับการติดตั้งมาในทุกรุ่นย่อยสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนั้น สามารถเปิดปิดด้วยระบบอัตโนมัติสำหรับภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V ใหม่นี้ มาพร้อมรูปแบบ 3 แถวแบบ 7 ที่นั่ง พร้อมการตกแต่งเน้นความโฉบเฉี่ยวสะดวกสบาย วัสดุภายในมีคุณภาพ ชุดมาตรวัดสามารถออกแบบได้อย่างชัดเจน และที่พิเศษในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล ระบบเกียร์จะเป็นแบบกดปุ่ม Honda CR-V ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 ขนาด ได้แก่เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร และเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร ดีเซล โดยไฮไลท์ของ Honda CR-V ใหม่รุ่นนี้ จะอยู่ที่รุ่นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร i-DTEC DIESEL TURBO แบบ 4 สูบ ที่มีการทำงานของระบบเทอร์โบชาร์จแบบ 2 จังหวะ ภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream ให้กำลังสูงสุด 160 แรงม้าที่ 4,000 รอบ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดจาก ZF สำหรับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร เป็นแบบ iVTEC 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 173 แรงม้าที่ 6,200 รอบ แรงบิดสูงสุด 224 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พร้อมรองรับพลังงานทางเลือก E85 ได้อีกด้วย Honda CR-V ใหม่เครื่องยนต์ดีเซล รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ เปิดตัวด้วยราคา 1,699,000 บาท ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ เปิดตัวด้วยราคา 1,549,000 บาท ส่วนเครื่องยนต์เบนซินขับเคลื่อน 4 ล้อ เปิดตัวด้วยราคา 1,549,000 บาท รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร ขับเคลื่อน 2 ล้อ เปิดตัวด้วยราคา 1,399,000 บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ autothailand.com ครับ
Take me. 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 Take me.